อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอสวัสดีครับผมชื่อนายอุสมานลาเตเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่8บ้านบางโงแนแตตำบลคอลอตันหยงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีครับความเป็นมาของหมู่บ้านบางโงแนแตก็คือหมู่บ้านของเราเป็นโคกขวางดวงอาทิตย์นั่นเองครับ ก็บนโคกมันมีต้นแท็กเห็นก็พูดว่าต้นแท็กแล้วก็ข้างๆของหมู่บ้านของเราเขาเรียกว่าโคก ขวางดวงอาทิตย์ภาษามาลายูภาษาบ้านเราก็เรียกว่าบางโงมาแลแต่หลังๆนี้เรียกว่าบางโงแนแต่นั่นเอง
อาณาเขตของหมู่บ้าน ทิศเหนือติดกับตำบลป่าไร่ อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี ทิศใต้ติดกับตำบลปูโละปูโย อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ทิศตะวันออกติดกับหมู่ที่ 3 บ้านโคกตะโหนด ตำบลคอลอตันหยง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี และทิศตะวันตกติดกับตำบลควนโนรี อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี
ครับชาวบ้านของบางโงแนแตมีอาชีพรับจ้างรองลงมาก็ทำนาสวนยาง หลังๆนี้ ราคาปาล์มดีก็มีปลูกปาล์มมากพอสมควรอยู่ครับ ครับจำนวนครัวเรือนทั้งหมดในพื้นที่ของเราก็มีจำนวน 158 ครัวเรือน มีประชากรทั้งหมดในพื้นที่ของเราจำนวน 401 คน เพศชาย จำนวน 197 คน เพศหญิง 204 คน
ประเพณีวัฒนธรรม บ้านบาโงแนแต มีประเพณีวัฒนธรรมที่สำคัญดังนี้ กิจกรรมฮารีรายอ วันฮารีรายอปอซอ หรือวันละศีลอด กิจกรรมวันอาซูรอ กิจกรรมวันเมาลิด กิจกรรมประเพณีเปิดโบสถ์ร่วมกันในเดือนรอมฎอน บ้านบาโงแนแต ได้มีการสนับสนุนให้ชาวบ้านในชุมชน สร้างรายได้โดยการประกอบอาชีพมีกลุ่มที่สำคัญได้แก่ กลุ่มเลี้ยงวัว กลุ่มเลี้ยงแพะ กลุ่มเลี้ยงเป็ด และกลุ่มเลี้ยงปลา การขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข บ้านบาโงแนแต หมู่ที่ 8 ตำบลคอลอตันหยง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เสริมให้ประชาชนในหมู่บ้าน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี โดยเริ่มต้นที่ครัวเรือน และต้องปรากฏผลเป็นที่ประจักษ์ชัดเจน การสร้างความมั่นคงทางอาหาร บ้านบาโงแนแต ส่งเสริมกิจกรรมการปลูกผักสวนครัว เพื่อใช้ประกอบอาหารในชีวิตประจำวัน ตลอดจนขยายผลการปลูกผักสวนครัวจาก 10 เป็น 30 ชนิด จึงทำให้ทุกครัวเรือนมีการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ชาวบ้านบาโงแนแต มีการบริหารจัดการขยะและการคัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้ง บ้านบาโงแนแต มีการจัดสุขลักษณะในบ้าน มีการจัดบริเวณบ้านเรือนให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย และไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค มีการปลูกผักสวนครัว กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ริมถนนสาธารณะของหมู่บ้าน การปลูกผักริมรั้วกินได้ บริเวณหน้าบ้าน สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ชาวบ้านบาโงแนแตทุกครัวเรือน มีการปฏิบัติศาสนกิจตามหลักศาสนา มีการประกอบกิจกรรมและงานบุญอย่างสม่ำเสมอ เช่น การละหมาดวันศุกร์ การทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ กิจกรรมจิตอาสา มีการบรรยายธรรม ตลอดจนการดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆ การกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะ กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ โดยเฉพาะการให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย บ้านเกื้อกูล ช่วยเหลือพึ่งพาตามวิถีพอเพียง มีความสามัคคี มีการรักษาวัฒนธรรมอย่างเคร่งครัด ทำเนียบการปฏิบัติหน้าที่ บ้านบาโงแนแต หมู่ที่ 8 ตำบลคอลอตันหยง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี นายอุสมาน ลาเต๊ะ ผู้ใหญ่บ้าน นายคอเด โต๊ะโซะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง นางสาวนิรอหานี จิโมง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง นายอัสมาแอ ดุลเลาะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ นางสาวเจ๊กอลีเยาะ เวาะแล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ นายตูแวอานัท ดอกอ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ นายนิเลาะ ดอเลาะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ และนางสาวยามิละ มูดอ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ คณะกรรมการบริหารโซนบ้าน มีการแบ่งขอบเขตความรับผิดชอบออกเป็นเขตการบริหาร หรือคุ้มบ้าน แบ่งออกเป็น 7 โซนบ้าน การรักษาความสงบและความปลอดภัย ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านจะต้องปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยและความสงบของหมู่บ้านอย่างเข้มแข็งและเสียสละ 2. การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด บ้านบาโงแนแต ได้ดำเนินกิจกรรมดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ หมู่บ้านสีขาวปลอดยาเสพติด บ้านบาโงแนแต มีช่องทางการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมต่างๆ และการสร้างการรับรู้สู่ชุมชน ผ่านช่องทางการสื่อสาร เช่น การติดป้ายประชาสัมพันธ์ กลุ่มไลน์หมู่บ้าน การประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสาย เพจสำนักงานบริหารราชการตำบลหมู่บ้าน ห้องข่าวตำบลหมู่บ้าน และเพจเฟซบุ๊กหมู่บ้าน ระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็งบ้านบาโงแนแต 1. มีกลุ่มอาชีพผู้ประกอบการชุมชนได้แก่ กลุ่มสตรีทำขนม 2. กองทุนตามหลักธรรมาภิบาลและการจัดสวัสดิการ บ้านบาโงแนแต มีกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองบ้านบาโงแนแต มีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตแม่บ้านบ้านบาโงแนแต มีกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบาโงแนแต 3. มีการจัดสวัสดิการเพื่อสาธารณประโยชน์ มีการมอบถุงยังชีพให้กับผู้พิการและครัวเรือนยากจน การประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกรมการพัฒนาชุมชน มีการจัดเวทีประชาคมการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกรมพัฒนาชุมชน มีผลการประเมินหมู่บ้านอยู่ในระดับอยู่เย็นเป็นสุข โครงการกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนาหมู่บ้านมีดังนี้ โครงการบ้านบาโงแนแต ปลูกรักปลูกผัก ผักแบ่งปัน โครงการทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน และโครงการโคกหนองนาพช.ปลูกผักแบ่งปัน แปลงนายากีมะแซ บ้านบาโงแนแต หมู่ที่ 8